จะต้องกล่าวสวัสดีชมที่จมน้ำกันทุกท่าน เห็นเกมนี้ไหมครับคือ ROV ตอนนี้อยู่กับผมท็อปในวันนี้ผมจะมาเล่นลิงกันนะครับ กับเซตกึ่งแทงนะครับ เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ได้แล้วก็เซตนี้เลยครับ กึ่งแทงกึ่ง damage ไปเลยครับ rune ก็ตามนี้ครับ เป็น rune แบบมั่วๆครับ เอาอันนี้ไป สัก5อัน ลำเพนเอาปะก็ตามนี้เลยครับ เนี่ย rune ก็ตามนี้เลย แล้วก็ Dragon Claw ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ เอาไปว่าเรามา เริ่มเล่นกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ
สู้กับศัตรู
เราก็จะต้องเริ่มเล่นเริ่มจาก buff ฟ้าเพราะว่ามันจะช่วยลด cooldown แล้วมันเพิ่มดาวมา mana ด้วย สำหรับลิงของเราที่ต้องใช้ mana ค่อนข้างสวย มาช่วยเราฟาร์มใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไปช่วย carry ความจริง support ของผมขอแนะนำให้ อันนั้นกับ mage มากกว่า โอ้คลิโคตรแรงเลยเมื่อกี้ เราจะออกถุงมือคิชะกี่ชิ้นดี เราจะ ใช้ถุงมือคิชะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พระ 3ชิ้น แล้วกัน ถึงแม้เราจะรู้ตัวเองดีว่าตัวเองเป็นคนที่ดวงห่วยมาก
มังกรของเราถูก
แกกี่โอเมนช่วยตัวเองได้อยู่ใช่ไหม ดูคิดว่าเราควรไปช่วย carry น่าจะดีกว่า แค่นี้ขอตอดแค่นี้พอ ไอเวนลิง เห็นไหมเล่นลิงกายภาพดีกว่าลิงคริ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ความจริงนะเราควรจะเอามังกรก่อน
สุดยอด
ใช่ตอนต้นเกมผมอยากได้มังกรนะกว่า แต่ไม่เป็นไร
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เมื่อไหร่จะอัปเดตใหม่วะ แบบให้ใครแบบเวียดป่าเราแบบจะ HP น้อยลงตลอด แล้วก็ฟาร์มป่าของฝั่งเราอะได้ช้าขึ้น อยากให้อัปเดตใหม่ประมาณนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลิงมันเดินช้าชิบหายเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
กูควรจะออกรองเท้าแล้วเนี่ย ความจริงเมื่อไหร่จะมีรองเท้าคลิกเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันโคตรกอง โอ้ยเพื่อนกู แวนนี่ควรถูก nerf นะแวนกับอาญาเนี่ย แกกี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอเวนแค่เวนกระจอกมันสู้ไม่ได้
เราถูกโจมตี
โอ้ย Wi-Fi โคตรกระจอกเกม ROV เมื่อไหร่จะอัปเดตใหม่ให้เลิกดูดเน็ตเนี่ย อยากให้ ROV อัปเดตใหม่ให้เลิกหนุดดูดเน็ตจริงๆเนี่ยมันเน็ตช้าเป็นเต่าเลย สิ่ง ความอันตรายของฝั่งนั้นก็มีแค่เวนนั่นแหละ ลิงก็เงินน้อยเนาะแม่งแวนเก่งกว่าแม่งตีป้อมยังไม่ได้เลย ฝั่งกูอะ คือฝั่งนั้นมีแวนเก่งตัวเดียวอะ แล้วก็อาญาเลยมันแวนที่โกง โกงสุดในเกมแล้วมั้ง โอ้ยเพื่อนกูไม่มีใครเก่งเลยสักคนเดียว
บ้านของเรา
อยากให้อัปเดตใหม่อะ แบบอยู่ในฐานแล้วจะเพิ่มเลือดให้เราตลอดอ่ะ คือแบบ ฐานมันกากเกินไปอ่ะ ฝากถึง GMROV ด้วยคือแบบฐานมันกากเกินไปอ่ะ อัปเดตฐานหน่อยแบบใครอยู่ในฐานนะแบบจะ แล้วก็ยกเลิกให้มันเกิดแบบเกิดเร็วกว่านี้อ่ะสัก5 วิแล้วเกิดเลยอ่ะ อยากได้ประมาณนั้น
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
แล้วตายในฐานนะควรจะทำให้มันเกิดเร็วขึ้นแบบเกิดทันทีเลยอะ แบบฐานมันกากเกินไปอะกลัวเกินกว่าที่จะเป็นฐานอะ อยากให้อัปเดตประมาณนี้อะ ไอวีน การรายงานกากา นี่ตาย6 คิว 0นี่ไม่เรียกว่าโยนเกมใช่ไหม เริ่มเล่นใหม่ดีกว่าเกมกากา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วอยากให้ชะ15 วิ monster มันเกิดเลย20 วิก็ได้แบบ monster เกิดเลย แบบอันนี้แบบมันช้าเกิน เทนมันก็มาป่วนป่าอีก แม่มันหมดพอดีด้วยนะกวนส้นทีนกูเลย GM
เลนกลางของเราถูกโจมตี
นะโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตขอให้เจอเพื่อนเก่งๆด้วยเถิดสาธุ ขอให้ไม่เจอคนโยนเกมอีก ไม่มีใครมาช่วยกูเลยพอกูตายแล้วค่อยมาช่วยเกมเป็นอะไรกับกูมากวะ แบบพอกูตายเพื่อนกูค่อยมาช่วย มันควรแบบกูเปิดปุ๊บเพื่อนมาเข้าทันที เพื่อนกูเนี่ย ไอวีน โอ้ยโคตรแก่เลยเพื่อนกู โอ้ยไอวีน
Dragon has been defeated.
คราวนี้ก็มาป่วนปากกูไอ้แม่ย้อยเอ้ย
Defeated an enemy.
ต้อง GM ต้องขับเคลื่อนด้วยแรงด่าหรือเปล่าเนี่ย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
บัฟแดงกูก็หายอีแม่ย้อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไป
เฮ้ย carry มึงช่วยตัวเองไม่ได้เหรอ สงสัยไม่ใช่คนไทย
ป้อมเลนกลางของเรา
ไอเวนเพื่อนไก่ไก่ ไม่มีใครมาช่วยกูเลย โอ้ยไอเวนเพื่อนเลว
ป้อมเลน Dark ของเรา
มึงมาทับ damage แทนกูได้ไหม
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
กูก็ช่วยเฝ้าป้อมให้มึงไม่ได้
Your tower has been destroyed.
เพื่อนมาช่วยกูเร็วไอเวนไม่มีใครมาช่วยกู โอ้ยช่วยชาชิบหายเลย
Enemy has been defeated.
ช้าเป็นเต่า เหมือนกับผู้นำประเทศเรา ที่ชื่อว่าประยุทธ์คนหนึ่ง ที่กล้าพูดได้เพราะว่ามันหมดอำนาจแล้วไง กูไม่ช่วย ในบางครั้งมือก็ต้องช่วยตัวเองบ้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเวนมึงปล่อยให้มันเวทป่าได้ไงวะเพื่อนกูอะแสนเร็วจริงๆ
Defeated.
กูเจอแต่คนโยนเกมอะช่วงนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ แล้วเมื่อไหร่ว่าจะแจกฮีโร่ทุกตัวละครใน ROV กูจะได้หยิบตัวแก้ทางมัน แบบสมมติว่ากูรู้ตัวแก้ทางมันอะแต่กูไม่มีตัวละครนั้นไอเวนแบบประมาณแบบแกะทุกตัวใน ROV เลยอะ
Destroyed.
คือตัวละครที่แจกมันค่อนข้างน้อย แล้วแถมเพื่อนโยนเกมก็เยอะด้วย
Double kill.
เออกลัวเพื่อนกูจะทำดี
Triple kill.
แล้วก็ยกเลิกให้มันเกิดช้ากูมาเล่นเกมนะ ไม่ใช่มารอ IGM เป็นอะไรอะ IGM
Your team
อืม
destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. ไม่อยากจะเชื่อ
เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been
เมื่อกี้แม่งขนาดกูไม่ไปโจมตีอะแม่งยัง flicker หนีอะ กูนี่มันหล่อเท่จริงๆแล้วเล่นเก่งด้วยเทวนาถมัมลาดอันนั้นกู ต้องเรียกไปช่วยเพื่อนแล้วทำฉากสวยๆ
Your tower has been destroyed.
กูนี่มันหล่อเท่จริงๆ
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
เนี่ยกูก็เกลียด ulti ตัวนี้อะ แต่น่าเสียดายกูไม่มีตัวละครนั้นน่ะเออ นี่ ตอนนี้กูเวล15แล้ว อันติตัวนี้มันน่ารำคาญมาก
Defeated. You have defeated an enemy.
นี่ กูรอด <laughs>
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ก็ได้เวลาฟาร์มเก็บตังค์ซื้อดาบพิก คือช่วง late game มันจะไม่มีผลมากแล้วนะ เออ เพราะว่าของมันตันหมด
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอเคใกล้จะชนะแล้วยกเว้นกูจะตาย ถ้าตายหมดตีนี่แพ้เลยนะ คือเอานะอย่าห้าถ้าไม่มีแทง
An enemy has been defeated.
ใกล้จะชนะแล้ว ขอเก็บฉากสวยๆแล้วกัน ก็อะครับน้องๆ <coughs> ก็ที่สามอะครับน้องๆ เออ ถ้าเคนได้ที่เลย ซึ่งแน่นอนครับ เซตนี้ความจริงแล้วอ่ะ ไม่แนะนำเลย ไอเวนเกือบตาย แล้วกูรู้สึกว่าดูดเลือดมันไม่ได้สำคัญอะไรเลย มันไม่ได้เพิ่มเลือดกูให้กูเลยสักนิด ไอเวน ก็แปลว่าก็จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย ขอให้สนุกกับคลิปนี้ล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย